สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้เอื้อยติ๊กเพิ่นก็มาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหลิ้นแต่สวรรค์พี่น้อง FC เพิ่นมาหลิ้นนำเพิ่นก็เอาของฝากมาให้นะพี่น้อง ขนมพี่น้อง พาแม่น้อยไปซื้อน้ำมาให้ กินน้ำแล้วก็เพิ่นก็เอากุ้งมาพี่น้อง สิปิ้งกุ้งเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเด้อจ้าพี่น้อง เอื้อยติ๊กคนงาม <laughs> มากับอันหมู่เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้มาสองคนพี่น้องเอ้ย <laughs>
มาฝาก
แม่น้อย
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน สาวติ๊กเพิ่นมายามเด้อพี่น้องเด้อ กับหมู่เพิ่นก็ได้ของมาฝาก ขอบใจหลายๆเด้อสาวติ๊ก <laughs> มายามกับมีเรื่อยๆเนาะ ของฝากเนาะ เพิ่นมายามกะ
มาเทื่อนี้แหละท้องใหญ่ขึ้นเลยเด้อพี่น้อง
จักเดือนแหละติ๊ก
5 เดือน
ไวเนาะ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ออกเลยเนาะ เดี๋ยวก็ผ่าออกเนาะ
บ่ เขาเกิดธรรมชาติ เขาก็อยู่แถวแคมป์ของหั่นแหละ
เออ
ที่เป็นในเมือง เดือน 2 พอดีตรุษจีน
โอ้
หับ
พอดีหับเลยเนาะ
เฮง
พอดีหับเฮงเลยเนาะ
ส่ำสิเอาแล้วอั่งเปา
อั่งเปาเลยเนาะ เดือน 2 พอดีตรุษจีน เฮาสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ด เพิ่นซื้ออันนี้มานำพี่น้อง กุ้งมาย่างให้กิน แล้วก็ขนมให้เด็กๆ กินแล้วบ่ขนมนะ ลูกจีนบ่นี่กะ
บ่ ลูกลาว
จะคือจีนเนาะ
ลูกลาว
ลูกซอดบ่ ลาวก็คือจีนเนาะ ไปทางนั้นเลยลาวก็ได้ เออ เอามา บักนาวเด้อลูก เออ น้องสบายดีแน่
สบายดีจ้าป้าลุง
น้องไอติมเด้
ป้า
แม่เจ้าเอิ้นนะ แม่น้อยสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง ใส่ขิงพร้อม
แบ่งไปให้ป้าหวันนำเนาะ แบ่งทางผู้ชาย ซีฟู้ดขิงเขาเจ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย แซ่บหอม มันสิหอมขิงก่อนเด้อพี่น้อง
ตัวนี้
ย่างกุ้งเด้อพี่น้อง
ย่างสู่อันคนท้องกิน บัดนี้เฮามาเฮ็ดแจ่วต่อแล้วเนาะ ตำหมุนเรียบร้อย เฮาก็บีบมะนาวเด้อพี่น้องเด้อ หลักๆก็คือมะนาวกับขิง มันหอม สูตรแจ่วซีฟู้ดขิงต้องมีน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆ
คาวเดียวพี่น้องเอ้ย กุ้งสุกเนาะ
แม่น สุกแล้วเฮาก็สิแบ่งให้เด็กๆนำ แล้วก็พาผู้ใหญ่กับพาเด็กๆ มันจั่งบ่มาส่อผู้ใหญ่เนาะ
แม่น สติ๊ก เอื้อยติ๊กเพิ่นสั่งปี้งแบ้มาอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ร้านจ้า
ปิ้งกระดูกข้าง ปิ้งสอง กระดูกข้างหนึ่ง ปิ้งแบ้
เดี๋ยวเอามาถูดีๆ มันมาโอ้ย
มากินก็แบ่งไปให้ได้
แบ่งเอาแจ่วนำเนาะ นี่นะ จาน
เรียบร้อย พากัน
เพื่อนนะ บ่พากันเฮ็ดเพื่อน พากันไปนั่งเตียงไป
เพิ่นก็สิแบ่งไปทางเด็กๆเฮาพี่น้อง
บ่พากันแล่นเด้อ เมื่อย
แม่น้อยมีบ่น้ำก้อน
วันมาไปแบ่ง พอละติ๊กเอ้ย นี่นานี่อีกเนี่ยอ่ะ
เนี่ยเขาเอาไปให้แล้วเนาะ
ไปดีกว่า ไปอีสานเอ้ยว่า
อย่าเล่น อย่าเล่นลูก ล้างมือก่อน
ไป
ถ่ายไป
คน
พอแล้วติ๊กเอ้ย
อันนี้ก็บ่หมดดอก
เออ พอแล้ว บ่หมดดอกก็ได้
ได้ผักอันนี้ได้เนาะ
เดี๋ยว
ใส่จานไปค่ะ
เราอายเลยมากินยามใด
เออ เราอายได้ติ๊กเอ้ย
กินเลย
เราบ่กล้าได้
เอาแห้งกว่าเดิม ได้แบ่งกุ้งให้เนาะ
ถ้วยนี้ไปให้พ่อวันเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้เรา ไปจะหาไปให้เด้อ แม่น้อย
เดี๋ยว ถ้าเอากุ้งก่อน
นี่ให้เด็กๆเนาะ
เฮาก็เฮ็ดสองพาพี่น้องให้พ่อวันแน่เด้อ พาเด็กๆหั้นไปกินนำพ่อวัน
แม่น
ให้แขกกินอยู่นี่ ว่าพ่อวันเพิ่นเฮ็ดเวียกอันนั้นอยู่
แม่น ไอ้กุ้งไอ้หยังพร้อมเนาะ
เรากุ้งเอาหยังพร้อม เฮ้ย เฮ้ย
เหียซะ มา ไปแม่น้อยเอาไป น้องนาสิถ่ายคลิปเลย มา แบ่งไปทาง
วันล้างมือก่อนนี่
<laughs>
ไปเอาโต๊ะสีส้ม เอานี่
กินแล้วบ่ หรือจั่งใดสิกินข้าว
พ่อวัน
ปิ้งแบ้นี่มากินก่อน
เด็กๆก็มากินนำ
นี่โลด
เออ อย่าเอา กินก่อน ได้ลุงนะพี่น้อง นี่แหละ ลุงผู้เพิ่นเกิดอุบัติเหตุกันได้นี่ ออกแม่วัดเอ้ย ไฟแดงบ่
บ่เป็นหยังนะ
เอาพ่อ
พ่อวันมาแม่ พ่อวัน
เอาติบข้าวให้พ่อนัดเด้อ เอาตกมานะ แล้วเลยจ้ะพี่น้อง ชมกันบัดนี้ เฮ็ดสองพาพี่น้องเลย พุ่นพาพ่อวันแน่ เดี๋ยวเด็กๆ ปิ้งย่างให้เด็กๆ นี่นะ
แต่งอยู่หั่นก็ได้ แห้งงามแห้ง
โดดรู้เขาก็จะเข้า มันจะเข้าเฮือนแน่ เข้าห้างแน่
ห้องแน่ บ่จัก
บ่จักห้องแน่
เนี่ย
แซ่บบ่แจ่วซีฟู้ด เผ็ดแฮงเลยเนาะ
เผ็ดแฮงธรรมดา
ธรรมดาบ่ อันนั้นมันจะกินเผ็ดได้เนาะ จริงๆ เนาะ ใส่ก็ธรรมดาได้ นี่เด้ นี่นะ พอเลยนะ พอแล้ว บ่กินบ่ค่ะ หลานกันนะคะ
เตอร์ มาแม่กินกุ้ง
เอามาลูก เออ มานี่ มันกระดาษนะ
ดิบแล้ว
นี่วางให้เลยค่ะลูก
อันนี้มันก็ใกล้
มาพี่น้องมา
มันบ่ได้เล่นกับพ่อสิ สูสีกัน ห่างมันมา แต่นี้ไป
แม่เด้อพี่น้อง กินแบบนี้
เอาก็ยังว่านอนอยู่หั่นได้เลย เทื่อน่ะไปเช่าไปให้กับพนักงานนอน
เช่าเขาบ่ห้ามหรอ
หลายเดือน
โควิด ค่ะ โควิดมาเนาะ
โควิดเจ็ด
ใครเนี่ยโควิดที่โลกอะไรวะเนาะ มันนั่นเนาะ
อยู่สวรรค์เมื่อวานนี่ก็มีแต่สามคนติ ก็บ่แม่นกับโตสวรรค์ดอก ย่านแถวนอก
สวรรค์เมือง
ก็มวยบ่ได้ออกมาจ้ะ
บ่ได้
บ่เห็นเราลงคลิปเนาะ
มันโศกเศร้าเพิ่นบ่ลงคลิป
เป็นหยัง
บ่จักแล้วบ่จักนำเพิ่นครับ
ได้ยินแล้วว่าอยู่ไกล
อุกใจ เพิ่นก็ได้
เออ
แมงวันต้องทำไง
มือตัวผัวมึงโทรหามันโทรหามันนะ มันงงแล้วมันตื่นมามันยังถามกู ผัวมีหมู่โทรหากู
เอาเขาลมยังกันก่อน
บ่ฮู้แล้วสู้ลมกันแนวใดซะวะ ข้อยบ่ฮู้ข้อยบ่จื้อมันนะ สัตว์ผีบ้าแล้วกูว่า
ร่วมกันข้างแหน่ก็เดี๋ยวผัวมึงบอกว่าตื่นนอนเลย
เออ เออ
สิให้อันมึงโทรมาเฟซกูเลยเลยร่วมกัน
เออ
โอเคข้างแหน่
มาบัดนี้เอ้าบ่จักนำเจ้าแล้วเจ้าลมกันแนวใดวะคือว่าเจ้าเว้ากันมาถามข้อยข้อยแฮ่งบ่จักแล้วว่ะ
มึงกินข้าวมันคนละทรง
เออ
คนละคน
อืม
ก็คือเอ้า เพิ่นว่าเอาทรงเหมือนเบิ่งเหมือนผัวแม่ปุ๊กนะคนละคนเลย
คิดถูกก่อน
สร้างนอนบ่ติเลย
ลงรถลูก
ลมบ่ฮู้
ลูกไปบ่อยแล้วลูกเอ้ย
เพิ่นบอกมันว่าอันเพิ่นตื่นนอนแล้วเพิ่นสิเอาอันเฟซมึงโทรหา
เออ
มันก็ว่าเออมันบอกว่าบัดแล้วเลยอันเจเจียตาเต็งหัวเลยเอาทรงตื่นนอนเลย
แต่พอตื่นมามาถามกูบ่จักเด้อวะกูจะว่าลมกันแนวใดวะมาถามข้อยบ่ฮู้ว่ะ ข้อยก็บ่ฮู้เพิ่นว่าเป็นบ้ากูว่าลมกันก็ยังว่าบ่ฮู้
แซ่บอยู่เนาะแบ่เนาะ
แบ่น้อยแซ่บ
แบ่น้อยแบ่หั่น
คุณพ่อทำน้ำนมออกเลยไหมพร7 เดือนแล้วนะ
ท้องคือว่าสำกระบงกระตาย
กินได้ไหมลูก
นะคะคนใหญ่อยู่แล้วเนาะ
ไม่น่า น้ำนมออกก็อะไร
หืม
น้ำนมออกก็อะไร
อืม
ยังวันหลาย
ถูมาไวบ่ได้เปลืองน้ำนม คนเกิดเนี่ยบ่มา
วันนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
มืดเนาะ
แม่น้อยแฟมิลี่นี่ด้วยจ้า
ลาไปก่อนจ้า
บ๊ายบายจ้า
นะ ก็เจ้าตัน.